King The Voice เข้ารักษาหลังพบเส้นเลือดสมองตีบ ข่าวที่ทำให้คนในวงการบันเทิง และแฟนเพลงทั่วประเทศต้องสะเทือนใจ ก็คือการล้มป่วยกระทันหันของ King The Voice หรือ King พิเชษฐ์ บัวขำ ศิลปินที่หลายคนจดจำได้ จากเวทีการประกวดร้องเพลงชื่อดัง ที่เปลี่ยนชีวิตเขาจนกลายเป็นนักร้องมากฝีมือ เสียงทรงพลัง และเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้ชื่อของเขายังคงอยู่ในใจแฟนเพลงเสมอ แต่ใครจะคาดคิดว่าชายผู้มากพลังเสียง จะต้องเผชิญกับโรคร้ายที่ไม่เลือกเวลาเอาเสียเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคิงมีอาการบ้านหมุนรุนแรง หายใจติดขัด อาเจียนไม่หยุด และไม่สามารถทรงตัวได้ขณะพักผ่อนอยู่ที่พัทยา ครอบครัวรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียลอย่างเร่งด่วน ท่ามกลางความตกใจและความกังวลของคนใกล้ชิด เมื่อเข้าถึงมือแพทย์ ผลการตรวจด้วยเครื่อง CT Scan ทำให้พบความจริงที่น่าตกใจมากยิ่งขึ้น เพราะแพทย์ยืนยันว่าคิงมีภาวะเส้นเลือดสมองตีบหลายจุด อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติทั้งหมด ภาวะนี้เป็นอันตรายร้ายแรง และไม่สามารถประมาทได้เลย หากการไหลเวียนของเลือดถูกขัดขวาง สมองอาจขาดออกซิเจน จนเกิดความเสียหายถาวรได้ ความร้ายแรงของโรคนี้ทำให้ทีมแพทย์ต้องรีบวางแผนการรักษาอย่างใกล้ชิด และเฝ้าสังเกตอาการตลอดเวลา โดยเฉพาะการติดตามว่ามีภาวะสมองบวมหรือไม่ เพราะหากเกิดขึ้นจริง จะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ภรรยาของคิงได้ออกมาอัปเดตผ่าน เฟซบุ๊ก เป็นระยะ เพื่อให้แฟนๆ สบายใจขึ้นบ้าง แม้จะยอมรับว่าสามียังอยู่ในภาวะน่าห่วง แต่ก็ยังมีสติ รับรู้และพูดคุยได้ เพียงแต่ร่างกายอ่อนแรง ไม่สามารถเดินได้เหมือนเดิม และยังมีอาการคลื่นไส้อยู่เนืองๆ สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าการต่อสู้ครั้งนี้ของคิงไม่ง่ายเลย แต่ครอบครัวก็ไม่ยอมแพ้ และพยายามดูแลเขาอย่างดีที่สุด เมื่อข่าวถูกเผยแพร่ออกไป สังคมออนไลน์ก็เต็มไปด้วยข้อความให้กำลังใจ แฟนเพลงจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ในเพจ และ แฮชแท็ก King The Voice กลายเป็นกระแสทันที หลายคนยกให้คิงเป็นศิลปินที่มีเสียงทรงพลังที่สุดคนหนึ่งในรุ่น และไม่อยากให้เขาหายไปจากเวทีเพลง คนในวงการบันเทิงเองก็ต่างส่งแรงใจอย่างล้นหลาม เพื่อให้เขาผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ในเชิงการแพทย์ เส้นเลือดสมองตีบถือเป็นภัยเงียบที่อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุอย่างที่หลายคนเข้าใจ ปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวข้องมีทั้งความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง การสูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ รวมถึงความเครียดสะสม หากไม่ได้รับการดูแลที่ดีพอ ภาวะนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด การที่คิงต้องเข้ารับการรักษากระทันหันในครั้งนี้ จึงไม่เพียงแต่เป็นข่าวของบุคคลสาธารณะ แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้สังคมหันกลับมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้น หลายคนอาจจะคิดว่าการบ้านหมุน หรืออาการอาเจียน เป็นเพียงเรื่องเล็กๆ ที่อาจเกิดขึ้นจากความเหนื่อยล้า แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายแรงที่ซ่อนอยู่ก็ได้ คำแนะนำของแพทย์คือ หากมีอาการผิดปกติเช่น ปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง พูดไม่ชัด หรือเวียนศีรษะรุนแรง ควรรีบไปพบแพทย์ทันที อย่าปล่อยให้เวลาเสียไป เพราะทุกนาทีคือความเสี่ยงของสมองที่จะถูกทำลาย แม้คิงจะยังคงนอนพักรักษาตัวอยู่ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ แต่ความหวังยังคงมีอยู่เสมอ การตรวจพบและรักษาอย่างท่วงท่วงที คือสิ่งสำคัญที่สุด ขณะเดียวกันกำลังใจจากครอบครัว เพื่อนร่วมงาน และแฟนเพลงก็เป็นพลังมหาศาลที่จะช่วยให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ หลายคนยังเชื่อว่าด้วยความเข้มแข็งของคิง และความรักที่โอบล้อมอยู่รอบตัว เขาจะสามารถยืนหยัดกลับมาได้อีกครั้ง ในมุมกลับกัน เหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตคิงเอง เพราะเมื่อเผชิญกับโรคร้ายที่ไม่ทันตั้งตัว มันอาจทำให้เขาได้ฉุกคิดถึงการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตมากขึ้น และหากวันหนึ่งเขาฟื้นตัวกลับมาได้เต็มที่ การขึ้นเวทีร้องเพลงอีกครั้ง คงจะมีคุณค่าและความหมายมากกว่าเดิม ไม่ใช่เพียงเพราะเสียงที่ไพเราะเท่านั้น แต่เพราะมันคือเสียงของคนที่ต่อสู้ และเอาชนะความเจ็บป่วยได้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง ในวันนี้สิ่งที่ทุกคนทำได้คือ การส่งกำลังใจและภาวนาให้คิงปลอดภัยจากภาวะเส้นเลือดสมองตีบ การรักษายังต้องใช้เวลาและความอดทน แต่ความรักและแรงใจจากผู้คนมากมาย ก็เป็นเสมือนยาที่ดี ที่คอยประคับประคองให้เขาเดินต่อไปได้ สังคมยังคงเฝ้ารอวันที่เขาจะยืนบนเวทีอีกครั้ง พร้อมกับเสียงร้องที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และพลังเหมือนเดิม